เฮ็ดหยัง เอาหนูเฮ็ดหยัง <laughs> ฮะ เอาหนูเฮ็ดหยังนั่นมานี่เร็ว หือเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เร็ว มาเร็วโพลิสหน่อยเร็วไปละ ไปใส่ไปเหี่ยวใส่ต้นพริกมามามา มา มันบ่ทั่ว เจ้ามากลหล่องมันบ่ คนหัวสวนอยู่กับใบกัญชาหอย เอาหนูเฮ็ดหยังอะ หึมันเปียกเด้อนั่นเด้อสิได้อาบน้ำอีกบ่ หึอาบบ่ ไผนอนกอดต้นบักพริก หือไผนอนกอดต้นบักพริกนี่ โลละยี่สิบเจ็ดบาทเขาจ้างเก็บเจ็ดบาทห้าสิบ